Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge.
สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะสวัสดีวันที่ หก ตุลานะคะคุณผู้ฟังก็อยู่กับ อี เอฟ เอ็ม นะคะที่เราไล่เปิดเพลงมาให้ฟังตั้งแต่เริ่มกันที่เอาใจลงไปเล่นตอนที่ช่างไม่รู้เลยนะคะรักตั้งแต่แรกและชวนคุณให้ดูว่าคุณเห็นท้องฟ้านั่นไหมข้างหลังเราหรือว่าอยู่ข้างๆที่ออฟฟิศคุณก็ได้ถ้าคุณมองกระจกออกไปคุณจะเห็นเลยว่าฉันมากับฝนจ้ะฉันมาปุ๊บสักแป๊บเดียวฝนตกปั๊บเลยทันทีฉลามชอบงับคุณและปิดท้ายที่พี่ไม่หล่อลวงนะคะบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสามนาทีจริงๆตั้งใจจะมาทักทายกับคุณผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของหกตุลาแต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นคงจะต้องอัปเดตกันก่อนว่าทั้งเป็นเรื่องของการขอความร่วมมือด้วยนะคะคุณผู้ฟัง มันเป็นข่าวที่ ต่อเนื่องกันมาชั่วโมงกว่าๆถูกไหมคะ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณที่เราได้ข่าวกันบ่ายๆบ่ายสองอะไรอย่างนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของอดีตตำรวจนะคะที่ก่อเหตุในพื้นที่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะกราดยิงศูนย์เลี้ยงเด็กศูนย์เด็กเล็กนะคะซึ่งแน่นอนทำให้เกิดการเสียชีวิตจำนวนมากนะคะมีรายงานแล้วอย่างน้อยคือสามสิบนะคะสามสิบชีวิตคนร้ายหนีไหมหนีล่าสุดตัดสินใจจบชีวิตตัวเองพร้อมลูกและภรรยาโดยที่ผู้ก่อเหตุคนนี้เป็นอดีตตำรวจตำรวจนะคะให้ถูกออกจากราชการเพราะว่ามีความเกี่ยวพันกับยาเสพติดนะคะ
ครับ
และก็เป็นตอนนี้มีอยู่สองประเด็นค่ะคุณผู้ฟังก็คือหนึ่งขอความร่วมมือไม่แชร์ภาพและคลิปเหตุการณ์กราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะอันนี้คือขอความร่วมมือเลยเพราะว่าจะต้องรักษาความรู้สึกของครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบเพราะนี่เป็นการสูญเสีย อย่างใหญ่เลยทีเดียวที่เกิดขึ้นนะคะและอีกอันหนึ่งคือรับบริจาคเลือดด่วนค่ะคุณผู้ฟังอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะก็เป็นข่าวที่ต่อเนื่องกันไปนะคะก็ ในการเสพข่าวช่วงนี้ก็อาจจะต้องทำใจร่มๆนะพี่กวงนะ
เครียดหน่อยนะครับ
มันมันหลายสิ่งมากเลยทีเดียวเมื่อวานนี้เราก็ยังถึงพูดกันอยู่เลยว่าที่เราคุยกันว่าไม่ว่าจะเป็นฆ่าหันศพหรือว่าผู้หญิงที่บุกไปบ้านที่เป็นกิ๊กอะ
ครับ
ที่บุกไปบ้านผู้ชายแล้วรปภไม่ให้เข้าอะ
อือฮึ
ตกลงสายไหมรอดไหมสายไหมน่าจะไม่รอด
ครับ
เพจสายไหมอาจจะไม่รอดในช่วงนี้เพราะว่า บางทีก็คือเข้าใจว่าจะช่วยอะแต่พอมันเป็นจังหวะนึงมันคนเรามันพลาดกันได้นะคะ
ครับ
ถ้าเขาทำดีมาตลอดแล้วเขาพลาดจุดนี้อันนี้เราว่ามันก็ต้องให้อภัยเพื่อให้เขามีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ถูกป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
นะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไปพูดอะไรไว้บ้างเหมือนกันแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราคุยกันเมื่อวานเป็นเรื่องของ
อืม ใช่
เมื่อประสบสิ่งที่ไม่ถูกใจควบคุมอารมณ์ไม่ได้การทำร้ายคนอื่นการทำร้ายตัวเองเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและง่ายขึ้นมากขึ้นทุกวันนี้นะคะ อ่ะเพราะอย่างกรณีนี้เนี่ยคุณไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดถามว่าใครผิดคุณก็ผิดตั้งแต่แรกแล้วคุณเป็นข้าราชการถูกไหม
ใช่ครับ
มันผิดทั้งขึ้นทั้งล่องอยู่แล้วป่ะ แต่สุดท้ายพอออกจากราชการรับสิ่งนั้นไม่ได้หรอหรือเกิดอะไรขึ้นใดๆก็ตามทำร้ายตัวเองอ่ะมันแย่อยู่แล้วไม่มีใครมีสิทธิ์ทำร้ายกระทั่งชีวิตตัวเองแต่มันไปทำร้ายชีวิตคนอื่นคุณกำลังก้าวล่วงชีวิตของคนอื่นด้วยนะคะมันมีคนอีกเยอะเลยอันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเพราะฉะนั้น เวลาที่เรา เป็นคนที่อารมณ์เสียขี้หงุดหงิดหรือจริงๆแล้วเราเป็นคนยอมคนทั้งหมดทั้งสิ้นบางทีเราต้องถามตัวเองนะคะว่าข้างในของเรารู้สึกอย่างไรจริงๆเราต้องอนุญาตให้ตัวเองโกรธเป็นนะคุณผู้ฟังแต่ในการอนุญาตให้เราโกรธเป็นไม่ได้แปลว่าอนุญาตให้ตัวเองไปทำร้ายคนอื่นมันไม่เหมือนกันนะ บางคนไม่อยากโกรธเพราะโดนที่บ้านบอกไง เฮ้ยอารมณ์เสียได้ป่ะอย่าโมโหเคยโกรธเคยได้ยินไหมคุณผู้ฟังเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินเคยได้ยิน
เฮ้ยอะไรอย่าร้องไห้ดิอย่าโกรธดิห้ามได้เหรออารมณ์ไอ้คนพูดไม่เคยโกรธไง คือแต่แทนที่จะบอกว่าเออโกรธอะไรอนุญาตให้โกรธแต่เพียงแต่ขอว่าโกรธเนี้ยอย่าทำร้ายผู้อื่นและทำร้ายตัวเองแต่ให้เห็นความโกรธของตัวเองว่ามันมีจริงถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
เรามักจะโตมากับคำห้ามโกรธ
อืม
ห้ามเสียใจ
อืม
มันเสียบุคลิก
อืม
มันเสียเดี๋ยวคนอื่นเห็นว่าเราอ่อนแอ
อืมต้องเข้มแข็งอืม
กินเหล็กเป็นอาหารไง
อืม
เหล็กมันโดนน้ำหยดทุกวันมันยังกร่อนเป็นสนิมเลยจ้ะว่าหรือเปล่าถูกป่ะพี่กวง
ครับ
แล้วค่อยไปไปจะบริหารจัดการและดูแลความโกรธนั้นให้เป็นอารมณ์นั้นให้เป็นถูกไหม
ฮะ
อย่าหนีความจริงค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรหนีความจริงแต่เราต้องอยู่กับมันและจัดการกับมันให้ได้ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไปตีหัวตบให้มันสลบแล้วมันก็เก็บไปพอกพูนอ่ะบางทีบางทีอย่างเงี้ยเนาะแล้วมาทำให้เห็นหลายๆครั้งบางคนก็จะพูดว่า เฮ้ยหน้าตาดีๆไม่น่าเลยเอาจริงเราก็ดูไม่น่าโมโหปะล่ะ
อือฮึ
คุณฟังไม่ต้องท้าทายกันนะว่าวายเข้าวัดแล้วอ่ะคงไม่โกรธ
อืม
เอาไม้หน้าสามตีได้เลยนะ <coughs> แล้วก็รู้เลยว่าใคร บรรลุไม่บรรลุไม่ต้องมาตีฉันเพราะฉันไม่บรรลุ
ครับ
ตีกลับเลยทีเดียวถูกป่ะ
ถูก
เราอย่าไปท้าทายคนว่าโอ้เข้าวัดแล้วต้องเป็นคนดีดิเราไปคิดคำนี้ดีกว่าถ้าเขาไม่เข้าเขาจะเป็นยังไง
อืม
อาจใช่ไหมกลับกันโอ้เนี่ยไปคุยกับนักจิตวิทยาคุยกับจิตแพทย์แล้วไม่เห็นดีก็เลยถ้าไม่คุยแล้วเป็นยังไงดีกว่า อ่ะถูกป่ะ
อืม
บางทีมันต้องมองมุมกลับไม่ใช่ว่าเรากำลังจะมักง่ายและเอาสิ่งที่เราจะทำนิสัยไม่ดีแล้วไปโบยให้เขาคิดว่าเขาพบคนนั้นเขาคุยกับคนนี้เขาเป็นอย่างนั้นแล้วเขาต้องเปลี่ยน
อืม
เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปยั่วยั่วอารมณ์ใครเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะคะที่จะต้องตามกันแล้วก็
ครับ
ดูว่าถ้าเหตุนี้เกิดใกล้ตัวเราเราจะทำอย่างไรเพราะว่าประเทศไทยตอนนี้มันก็เริ่มมีการทำร้ายกันจะโดยนัดพวกกันแล้วบางคนโดนลูกหลงก็มีหรืออะไรก็มีค่อยๆติดตามกันก็แล้วกันนะคะส่วนวันนี้ค่ะหกตุลาถ้าหลายๆคนผ่านการตอนเด็กๆเราเรียนหนังสือเราจะได้ยินว่าวันนี้วันหยุดวันนั้นวันหยุดหลายวันในแต่ละปีเนี่ยมันจะมีวันหยุดเกิดขึ้นหลายวันวันศาสนา
อืม
วันเกี่ยวกับวันชาตินู่นนี่นั่นแต่อีกวันหนึ่งตอนเด็กๆที่อ้อมจะสับสน เอ๊ะมันหกตุลาหรือมันสิบสี่ตุลาเอ๊ะหรือมันสิบเก้าเอ๊ะหรือมันสิบอะไรนึกออกปะเพราะมันเกิดในช่วงตุลาเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ปีอ่ะมันจะใกล้กันมันมีปีหนึ่งหกกับปีหนึ่งเก้าแล้วมันมีตัวเลขสิบสี่แล้วมันมีตัวเลขหก
อ๋อ อาๆสิบสี่ตุลาอาใช่ครับ
ตอนเด็กๆบางทีก็จะแบบเอ๊ะตกลงวันไหนวะเอ๊ะก็เลยใช้วิธีจำ ถ้าตัวเลขเยอะวันที่
อือฮึ
ปีจะน้อยกว่า ถ้าตัวเลขวันวันน้อยปีจะเยอะกว่าเพราะช่วงนั้นอ่ะมันบางบางเหตุการณ์เรายังไม่เกิดบางเหตุการณ์เราก็เกิดแต่เรายังไม่รู้เรื่อง
ใช่ๆ
แต่เมื่อเราไปตามเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่น่ากลัวนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอีกวันหนึ่งที่เกี่ยวกับ การปกครองนักศึกษาและประชาชนที่ใครที่สนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์หรือใครที่สนใจในเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าการเปลี่ยนผ่าน
อืม ใช่ครับ อืม
ก็เข้าไปติดตามแล้วไปหาชุดความรู้ติดตามดูได้นะคะ
มีเยอะ ครับ
มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรเรียนรู้ครับเพราะว่าเขาบอกกันอยู่เสมอว่าการที่เราจะอยู่กับปัจจุบันเราบางทีเราก็ต้องเรียนรู้จากอดีต
อืม ใช่
และไม่ได้คือถ้ามันเห็นว่าอดีตนั้นไม่ดีก็อย่าทำตามแต่ถ้าอดีตนั้นดีเอามาพัฒนาต่อให้มันเหมาะกับช่วงเวลาให้มันเหมาะกับสมัยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟังอ่ะวันนี้นะคะเริ่มต้นชั่วโมงของเราค่ะเอ่อบอกกันว่าเราเปิดเพลงอะไรไปบ้างแล้วก็คุยกับคุณผู้ฟังผ่านแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินขอบคุณสำหรับข้อความที่บอกว่าเอ่อทำไมเหตุการณ์กราดยิงคนร้ายชอบไปลงโทษที่คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องแทนที่จะไปทำตัวต้นเหตุไม่รู้ทำไมเห็นหลายข่าวแล้วหมายถึงยังไงคะพี่กบ
ก็หมายถึงว่า สมมุติว่าผมทะเลาะกับคุณ เงี้ย
อ่า
แล้วผมโมโห ทำอะไรไม่ได้
ทำไมเขาไปคุณไปลงคนอื่น
ผมไปไล่ยิงคนอื่น เออ ระบายอารมณ์
ก็อ๋อมันมันไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องกราดยิงหรอกค่ะ
อืม
เอาที่สุดแล้วคนเราอะอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้
อืม
รับความจริงไม่ได้ว่าตัวเองผิดหรือจริงๆรับได้แต่ควบคุมไม่ได้
อืม อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
คือมันมันมันไม่พร้อมจะรับกับความสูญเสียหรือมันมีทั้งความหวาดกลัวป่ะอันนี้อันนี้ในความรู้สึกของนะมันมีทั้งความหวาดกลัวที่ตัวเองจะต้องเผชิญกับ
อืม อืม
ความผิดอ่ะ
อืม ความผิดหวัง ความไม่สมดังใจอืม
อ่ามันแล้วแล้วมันมันมันเผชิญไม่ได้บางคนก็เนี่ยบางคนไม่ได้กราดยิงเพราะอะไรนะไม่ได้เกี่ยวพันกับยาเสพติดบางคนผิดหวังในรักก็กราดยิง
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่
หรือโดนบูลลี่ก็กราดยิง
อืม อืม
แต่นั่นเพราะว่าจิตใจเขาได้รับความกระทบกระเทือนซึ่งมันมีหลายแบบบางคนก็คือโดนบูลลี่อันนี้น่าสงสารนะ
ใช่ครับ
ไอคนที่ทำอ่ะไปทำเขาทำไมใช่ป่ะเพราะคนเราแต่ละคนชอบอ้างว่าฉันโดนแบบเนี้ยตอนเด็กๆฉันไม่เห็นเป็นไรแกไม่เป็นก็เรื่องของแกสิ
ใช่ครับ อืม ดีใจกับคุณอือ
ไม่ได้แปลว่า คนอื่นเขาจะเป็นไม่ได้ถูกป่ะคนที่เป็นแบบนี้ทำไมอ่อนแอจะบ้าเหรอใช่ป่ะ
อืม ใช่
เขาแล้วคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันความอึดอัดและความอดทนมันไม่ได้เหมือนกันเขาไม่ได้ผิดเราต่างหากที่ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายคนอื่นแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะมันก็ต้องเรียนรู้เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับก่อนว่าบริบทของสังคมเรามีมาแบบหนึ่งแล้วมันกำลังปรับและเปลี่ยนถ่ายใช่ป่ะให้มันเป็นแบบที่มีความเข้าใจคนอื่นมากขึ้นเมื่อก่อนเราชอบเล่นตลกสังขารกันปะล่ะ
อืม จริง
ว่าตลกตบแบบสังขารน่ะ
ใช่ ๆ ๆ โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดอะไร
อ้วนเตี้ยดำล้อกันอยู่นั่นน่ะแล้วก็ทักกันอยู่นะทำไมสิวเต็มหน้าเลย
อืม
ใครอยากมีสิวอะเอาจริงๆใครก็อยากหน้าเรียบไหม
ใช่ครับ
ในบางวันถูกปะเราก็อยากหน้าตาแบบสะอาดสะอ้านหรือแบบ
อืม
เรารู้ว่าเราแบบอาจจะไม่สบายมันทำให้เรารักษามาแทบตายแล้วอะสิวเรายังไม่หายอะ
อืม
ทำไมเราจะไม่เครียด
อืม
ไอคนที่ทักคนปากอย่างเงี้ยมันน่าเอาแบบว่าเอานิ้วดีดปากมันนะ
อือฮึ
ให้งับไปแบบใช่ป่ะ
ครับ
เอาจริงๆนะคะก็พยายามปรับเปลี่ยนถ้ามีคนทักท้วงว่าสิ่งที่คุณทำเขาไม่โอเค
อืม
จงหัดได้ยินสิ่งนั้นนะคะเช่นสมมติคุณทักทายเขาด้วยอาการร่าเริงเกินเบอร์
จริง อืม
หรือพูดกับเขาในแบบที่เขาเจ็บปวดแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ชอบ
อืม เขาไม่โอเค
อย่าไปโทษว่าเขามีปัญหา
อืม
มองกลับมาที่ตัวเองด้วยนะคะว่าคุณน่ะมีปัญหาหรือเปล่า
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม และปรับพอร์ตสู้เงินเฟ้อกับ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ใหม่จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
พุทธพุทโธค่ะคุณผู้ฟังขอบคุณที่โทรมานะคะและแน่นอนพุธหน้าเจอกันเผือกหอมและก็เติ้ลสามทุ่มถึงห้าทุ่มเหมือนเดิมค่ะเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้นะคะถ้าใครพลาดไปค่ะคุณผู้ฟังลองไปย้อนหลังดูเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับชาวพุทธเรียนของเรานะคะก็ เป็นสิ่งที่ ก็ก็คงมันเป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจค่ะคุณผู้ฟังแต่นั่นทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็มีความรักอยู่ในนั้นนะคะลองติดตามดูได้ค่ะคุณผู้ฟังทุกช่องทางเลยนะคะและต้องขอขอบคุณเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มปรับพอร์ตสู้เงินเฟ้อกับ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ใหม่จาก บี บี แอล เอ เอ็ม นะคะ
พุทโธ